คนที่ตายไปแล้วกลับมาเกิด ได้จริงหรือ วิญญาณออกจากร่างไปสู่ร่างใหม่ เหมือนกับถอดเปลี่ยนเสื้อผ้าเก่าสวมชุดใหม่ฉะนั้นหรือ หรืออย่างไรโปรดอธิบาย คนตายไปแล้วถ้าหากยังมีกิเลสเป็นเหตุให้เกิดก็ต้องกลับมาเกิดอีก แต่จะเกิดเป็นอะไรสุดแท้แต่กรรมที่ทำไว้ วิญญาณเป็นของกลาง ถ้าตายไปแล้วจิตนี่วิญญาณตัวนี้มันไปยึดอะไร หรือเคยทำบาปทำกรรมอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่มีชีวิตเอาไว้ ถ้าบาปกรรมอันนั้นจะให้ผลก็ไปเกิดเป็นสิ่งนั้น ทีนี้ในเมื่อท่านถามถึงไอ้คนที่ตายไปแล้ว กลับมาเกิดใหม่จริงหรือไม่อันนี้จริง การตายของคนนี่ มีลักษณะสองอย่าง ถ้าคนธรรมดาตายอยู่ในขณะที่จิตกำลังวุ่นวายไม่มีสมาธิ พอตายไปแล้วนี่วิญญาณออกจากร่างเขาจะรู้สึกว่าเขามีตัวติดไปด้วย แล้ว เขาจะไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายที่เขาเคยอาศัยอยู่แต่ก่อนนั้นเป็นของเขา แม้ว่าผู้ที่จะเอาศพเขาไปเผาหรือไปฝังก็ตามเขาไม่รู้เลยว่าเอาอะไรไปฝังไปเผา เพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นกายเดิมของเขา เขาลืมหมดสิ้น เพราะว่าในความรู้สึกของเขานั้นเขามีกายใหม่ติดตัวเขาไปอยู่ <coughs> อันนี้เป็นลักษณะของคนตายโดยธรรมดา ทีนี้ถ้าหากว่าคนตายในสมาธิ คนตายในสมาธิเนี่ย ถ้าสมาธิที่จิตท่องเที่ยวอยู่ในกามาวจรกุศล พอตายปุ๊บลงไปร่างเทวดาความรู้สึกในจิตของเขาก็กลายว่าเขามีร่างเป็นเทวดา แต่ถ้าผู้นั้นจิตอยู่ในฌานตายปุ๊บลงไปนี่ จะรู้สึกว่ามีแต่ดวงจิตอันเดียวเท่านั้น ไม่ปรากฏว่ามีร่างกาย อันนี้ เก็บจากที่อาตมาเคยได้ลองตายลองดูหลายครั้งหลายหนแล้วมันเป็นอย่างนั้น ส่วนที่ จะมาเกิดใหม่นี่ไม่ได้หมายความว่าตายจากคนแล้วมาเกิดเป็นคน วิญญาณเป็นของกลางตายจากคนอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์ก็ได้สุดแท้แต่กรรม